พี่มุกขึ้นเป็นหรือเปล่า อันนั้นเขาไม่ขึ้นนั่นน่ะ เขาห้ามขึ้น ขึ้นนู่นได้ ขึ้นได้เลยน่ะขึ้นเป็นหรือเปล่า เสื้อไปไหนเสื้อ เสื้อหนูไปไหน เสื้อเอี้ยมอ่ะ ก็นั่นน่ะขึ้นดีนี่ขึ้นนี้ ขึ้นบนพี่ไม่ออมอ่ะ เห็นไหม อันนั้นขึ้นได้เหรอ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้เหรอเขาไม่ให้ขึ้น
รอพ่อบุญมารับเหรอคะ
นั่งแท็กซี่ไงพี่มุกวันนี้ ไข่มุก มานี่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 ขึ้นนี่ นู่นน่ะบันได ขึ้นเป็นหรือเปล่า ขึ้นเป็นไข่มุกเป็นหรือเปล่าเนี่ย มาโรงเรียนมาหาอะไรเนี่ย เธอเนี่ยมันหัวฟูมันไปหาหน่อไม้มาเลย นะ <coughs> จะออกกำลังกาย น้องอะไรคะ
น้องกิมนา
น้องกิมนา
ไม่ลองเดินอย่างเงี้ย เออลองมาลองมาเดินดู เดินอย่างนี้ ไหนคะ
อ้าวพี่มุกคอยขึ้นนะครับมันให้ขยโยกขึ้นดิ ขึ้น เร็วแล้ว ขึ้นสิ ไหนนู้นขึ้นอันไหน ขึ้นอันนู้นเหรอนี่ไงขึ้นนี่ไง ขึ้นสิมาอุ้มไหม ให้พี่กิมนาอุ้มขึ้นไหม ขึ้นนี้ก็ได้นี่ขึ้นนี้ อ่ะขึ้น จับ จับขึ้น ขึ้น อ่ะขึ้นพอจับให้ ขึ้นเร็วๆอันไหนง่าย ขึ้นมาอุ้มขึ้น ต้องนั่งนี้เนี่ย สรุปนั่งไหนเนี่ย ฮะ ขึ้นนู้นไหมนะน่ะนั่นนั่น เซฟ ขึ้นนู้นน่ะไงเหมือนพี่กิมนานั่นน่ะ น่ะ ไป มันจะโดนหัว นั่งนี้ ไม่ขึ้นเหรอ แค่ไม่ขึ้นเหรอ เนี่ย สะโพกเอวติ๊กติ๊กเห็นไหมน่ะ กลับยัง ยัง เอาก็ขึ้นสิ เดี๋ยวพ่อวางก่อน